สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม V TELLER นะครับ เครื่องจักรเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้จัดการกับงานต่างๆ ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ 5 อันดับเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมานะครับ อันดับที่ 5 เบลัส 75710 เจ้ายักษ์นี่เป็นรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง 496 ตัน ด้วยยางขนาดบิ๊กเบิ้ม 8 ล้อ แต่ละล้อสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 100 ตัน มันมีความยาวมากถึง 20 เมตร กว้าง 10 เมตร และสูง 8 เมตร มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 4,600 แรงม้า ถ้าใครสนใจอยากได้มาใช้งานไว้สักคันแล้วก็ต้องเตรียมเงินไว้ 200 ล้านบาทเลยนะครับ อันดับที่ 4 Crawler Transporter คือฐานปล่อยจรวดอวกาศของ NASA ถูกสร้างขึ้นในปี 1981 ใช้สำหรับขนส่งและเป็นฐานของกระสวยอวกาศ มีมูลค่าสูงถึง 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 460 ล้านบาท มีน้ำหนัก 2,721 ตัน พร้อมชุดสายพาน 8 ชุด ใช้เครื่องยนต์รวมกันมากถึง 5 ตัว ให้กำลัง 7,750 แรงม้า ถึงแม้จะใหญ่ยักษ์ขนาดนี้ แต่ก็สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็ว 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ อันดับที่ 3 เครื่องเจาะอุโมงค์ สร้างขึ้นมาสำหรับใช้ในการขุดเจาะอุโมงค์ในรัฐวอชิงตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับการออกแบบโดยฮิตาชิโซเซนในโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น มีเส้นผ่าศูนย์กลางของใบมีดขนาด 17.5 เมตร ยาว 99 เมตร น้ำหนักมากถึง 7,000 ตัน มูลค่ามากกว่า 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,700 ล้านบาท อันดับที่ 2 Bagger 293 Bagger 293 คือรถบรรทุกขนาดยักษ์แบบตะกร้าหมุน ผลิตโดยบริษัทจากเยอรมัน ใช้เวลาในการสร้างนานถึง 5 ปี เริ่มใช้งานในปี 1995 ในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ถ่านหินในประเทศเยอรมนี เจ้ายักษ์นี่มีความสูงถึง 96 เมตร ยาว 225 เมตร มีน้ำหนักมากกว่า 14,200 ตัน ต้องใช้คนในการควบคุมมากถึง 5 คน มีตะกร้าสำหรับขุดมากถึง 20 อัน แต่ละอันขุดได้ 15 ลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว และสามารถขุดถ่านหินได้วันละ 240,000 ลูกบาศก์เมตร อันดับที่ 1 Bagger 288 แบ็คเกอร์ 288 คือสุดยอดเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา เจ้ายักษ์แบ็คเกอร์ 288 ผลิตโดยบริษัทครุปประเทศเยอรมนี มันถูกสร้างเสร็จในปี 1978 โดยพี่เบิ้มแบ็คเกอร์ 288 นั้น มีความกว้าง 94.8 เมตร ยาว 215 เมตร ด้วยขนาดอันใหญ่โตมโหฬารนี้ ทำให้มันมีน้ำหนักมากถึง 45,000 ตัน หรือ 45 ล้านกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งนั่นเท่ากับว่ามันหนักกว่าเรือไททานิกซะอีกนะครับ มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณ 500-600 เมตรต่อ 1 ชั่วโมง หน้าที่ของเจ้ายักษ์แบ็คเกอร์ 288 คือการขุดแร่ โดยสามารถขุดถ่านหินได้วันละมากกว่า 240,000 ลูกบาศก์เมตร หรือถ้าให้เปรียบเทียบก็ประมาณว่าขนาดสนามฟุตบอล และลึกลงไป 30 เมตรเลยทีเดียว ด้วยความใหญ่ขนาดนี้ พี่เบิ้มแบ็คเกอร์ 288 ต้องใช้กระแสไฟฟ้าในการทำงานมากถึง 16.5 เมกะวัตต์ และในปี 2001 ภารกิจของพี่เบิ้มแบ็คเกอร์ 288 ก็ได้สิ้นสุดลง ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ